นะก็สังคมอุปถัมภ์เนาะเพราะก็แบบ คือสมัยก่อนเนาะอารมณ์ประมาณเนี้ย ลูกสาวเออผู้หญิงอ่ะบางทีก็เป็นลูกพ่อค้าเนาะ สวยรวยใช่ป่ะมีกระตังแต่ไม่มียศไม่มีอำนาจใช่ไหมอ่ะเป็นไพร่ใช่ป่ะอ่ะก็จะแบบแต่งงานกับพวกขุนน้ำขุนนางอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบอาศัยเส้นสายอะไรอย่างเงี้ยเธอเข้าใจไหมเออก็เป็นอุปถัมภ์ในสังคมไทยแบบมีมานานแล้วนะฮะปัจจุบันแม้ว่าสังคมไทยจะเปลี่ยนอุ้ยเผลอ <laughs> เผลอเฉลยตายแล้วหนูครูเผลอเฉลยอะลูกนะก็เฉลยไปแล้วกันเปลี่ยนเป็นสังคมประชาธิปไตยทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันแต่ระบบอุปถัมภ์ก็ยังแอบแฝงอยู่ใน ถูกไหมเพราะพฤติกรรมมันก็คือความประพฤติใช่ไหมถูกป่ะอ่ะเพราะฉะนั้นตอบข้ออะไรลูก ถูกใครตอบจิตสำนึกคะ ตอนนี้เขากำลังเล่นคำว่านี้มากเลยจิตสำนึกสาธารณะรู้จักไหมลูก หนูจบหลักสูตรหนูต้องมีจิตสำนึกสาธารณะลูกนะใช่ไหมลูกเช่นเห็นคุณครูนั่งขอทานอยู่หนูควรจะทำไงคะ เดินโอ้โหหนู หนูสอบตกวิชาสังคมสาระศาสนาลูกเนาะไม่มีแบบว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาลูกนะหนูควรจะแจ้งไปยังหน่วยงานไหนลูกสมมติถ้าหนูเจอคุณครูตกระกำลำบากใช่ไหมลูกนั่งแบบว่านะแบบอาจจะเป็นแบบว่าเออเป็นตุ๊ชลาเนาะอะไรประมาณนี้แล้วก็นั่งอยู่ตรงสะพานลอยเนาะเออแบบไร้ญาติขาดมิตรอะไรเงี้ยหนูควรจะแจ้งอะไรลูกแจ้งอะไรคะ ระหว่างกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กับเออบ้านสัตว์เลี้ยงเด็กพิการลูก เออได้บ้านสัตว์เลี้ยงกับเด็กพิการใช่ไหมลูกไม่ได้นะลูกนะเอาครูไปเลี้ยงแมวเลี้ยงหมา <laughs> ไม่ได้นะเธออ่ะเพราะฉะนั้นนะครับนี่ตอบข้อที่สองโอเคนะครับต่อไปลูกเรามาดูข้อที่เจ็ดจากที่รักษาอ่ะข้อนี้เขาถามเรื่อง ความหมายกว้างแคบรู้จักความหมายกว้างแคบไหมออกข้อสอบปีล่าสุดด้วย มันจะมีคำว่าปีล่าสุดเนาะปีล่าสุดอ่ะมันจะมีคำว่าผลิตภัณฑ์ไทยอะไรเงี้ยสินค้าเกษตรอะไรเงี้ยหนูเข้าใจไหมหรือเขาต้องมานั่งเทียบว่าเฮ้ยอันไหนกว้างอันไหนแคบอะไรประมาณเนี้ยคือต้องแบบมโนความหมายอะลูก